สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ BaswinX ทู Channel นะครับ หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าฟลอเรนติโนเนี่ยมันลำต่างกัน แต่ละ skin เนี่ยไม่เหมือนกัน ถามว่าใช่ไหม ก็มีส่วน นะครับ แต่ว่า มีคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่า skin มังกรฟ้าเนี่ยหรือว่ามังกรสีเออไอ skin เนี่ย ลำยากสุดแล้ว ส่วนตัวผมนะครับ skin ที่มันลำยากสุดเนี่ย ไม่ใช่ skin นี้ แต่จะเป็น skin อุลตร้าแมนที่มันลำยากสุด นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู skin นี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แล้วผมจะลองเล่นให้ดูว่า skin เนี่ยมันจะลำต่างจากไอ้ skin อื่นยังไงนะครับเอาเป็นว่าเราไปดูในเกมใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ at golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับผมใครกดขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านกดปุ๊บได้เมียปั๊บนี่ใครอยากมีเมียรีบกดเลยครับ ใครยังที่เอ่อยังไม่กดติดตามเพจใหม่ผมนะครับ ก็ฝากกดด้วยนะครับผม baswin X ทู นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านเอ่อล่างคลิปเลยนะครับ เพจใหม่เพิ่งสร้างมาสดๆร้อนๆนะครับผม เพจเก่าโดนแฮ็กไปแล้ว ตอนนี้กำลังทำเรื่องยื่นกู้คืนอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ไม่เป็นไร ชิวๆอยู่แล้ว เกมนี้ชนแพนด้านะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะไอตัวเนี้ย คือกดร้อยเกมจะเจอมันสักเกมหนึ่งอ่ะแพนด้าเนี่ย เป็นตัวที่ไม่ เป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นเลยเหมือนกัน ใครที่อยากเห็นผมเล่นแพนด้าก็ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมอยากเห็นแพนด้าพี่บัสช่วยสอนเล่นแพนด้าหน่อยได้ไหมครับ ก็ก็ได้นะครับ อารมณ์มันจะเหมือนหยาดนะ อืมรอของ late game เว้ย โหห้าวเลยจ้ะ
เป็นเรื่องวุ่นวาย
ไอ้ด้า ไอ้ด้าตัวนี้มันห้าวว่ะ มันกล้าเข้ามาขนาดเนี้ย มาดิ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ไม่ถึงนะครับผม ฟิกพร้อมกันเลยนะ ชะตาเขายังไม่ถึงคาดว่ะคนเนี้ย มันเล่นยากนะ ไอ้พวกตัวที่มัน late game เนี่ย เล่นยากจริง ว่า มันเดี๋ยวนี้ตัวที่มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะต้นเกมมันเก่งเลยไง
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
ถ้าเป็นพวก hard carry อ่ะแพนด้าก็ถือว่าเป็น hard carry เหมือนกันนะ แล้วก็หยานตัวหนึ่งมันก็เลยไม่ค่อยมี Impact ในช่วงต้นเกมนะครับพอต้นเกมเล่นไม่ได้กลางเกมมันก็จะลำบากนะครับมันก็ต้องพึ่งเพื่อนเออมันเป็นตัวที่มันต้องพึ่งเพื่อนนะไอตัวพวกเนี้ย ถ้าเพื่อนเล่นไม่ได้มันก็เล่นไม่ได้นะครับตัวมันก็จะไม่มี Impact ในเกมเลยนะครับ ก็จะเหมือนตัวไม่มีประโยชน์อ่ะเดินมาหาพ่อเธอหรือ โห เก๋าไงโชว์เก๋า <laughs> โชว์เก่ายืนนิ่งมาเด้ แต่จะเล่นแบบนี้เราต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยนะว่าเขาขึ้นมา gank บนหรือเปล่านะครับถ้าขึ้นมา gank เลนเราเนี่ยแล้วเราลึกขนาดเนี้ยยังไงก็ตายนะถ้าเราไม่มี ulti นะครับ ก็ต้องดูที่ minimap ดีๆนะครับ ฮายาดาบูกิว
An ally has been defeated.
ตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนตัวมันตัวมันหนักอ่ะ อืม ตัวมันดูถึก ดูหนักนะครับ skin นี้นะที่ผมเล่นอ่ะ มันดูมันมันดูแข็งแรงอะครับ เวลาลำมันดูไม่ค่อยผิว ปาดอกเข้าหัว รอบนี้ไม่รอด เฮ้ย หัวแตก
Defeated an enemy.
งงงงแพนด้างงเมื่อกี้ผม ผมลำหลอกด้วยนะไปตีป้อมนะครับทำให้แพนด้าเขางงไง งงแดกไปดิ นะฮะ ไม่กลับดีกว่า
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ผมรอดักนะครับ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้แลเซนก้าขึ้นมาข้างบนนะครับ มันเลเวลสี่แล้วด้วยเฮ้ยแต่ว่าทีมเราโดดมาตุ๋ม เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ผักโคตรไก่ สวยเพื่อนกูไม่ได้สักคิว
มาเริ่มเต้นรำ
ซีซีเยอะนะครับผมอาเซนก้าเราโดนอาเซนก้าตัวเดียวอะถ้าเราแปะ ulti ไม่โดนนี่โดน โดน stun ยาวนะครับ
An enemy has been defeated.
ตัวมันซีซีหนาเตอะ พยายาม ulti ให้โดนอะ ช่วงแรกๆอะมันตัวเราอะมัน มันก็ไม่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับฟอร์เรนอาจจะเป็นตัวต้นเกมก็จริงนะผมอาจจะคิดว่าเป็นตัวต้นเกมแต่จริงๆตัวมันต้นเกมกากมากนะฟอร์เรนแผ่นเนี้ย
An ally has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ตัวมันค่อนข้างบางนะครับต้องมีของสองชิ้นนะถึงจะเล่นได้แบบลำรับสองสามตัวอะไรเงี้ยครับ ชิวๆ เราก็ต้องฟาร์มรอของไปก่อนนะครับ โอ้ย ได้
เข้าท่า
ไม่เมื่ออาจบุล้วงคอคลิปงูเห่าหางกระดิ่งอย่างกูเดี๋ยวมึงเจอกูแพนด้า
หญิงริมฝีปากของท่านช่าง
วันนี้ step มันดีว่ะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
โผล่มาเด
An ally has been defeated.
ตอนนี้ล่างโดนหนักนะครับต้อง warp ลงช่วยล่างนะ เล่น offlane สายตาต้องไวเคลียร์เสร็จแล้วเติมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนไหวเราก็ไม่ต้องเติมก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเพื่อนไม่ไหวเราก็ต้องรีบเติมนะครับ งัดมาสวย หัวแตก
Have defeated an enemy.
ติดตาม ไม่รอด แกไม่รอดแน่ หัวแตก double kill ปึ๊บ
Ally has been defeated.
เฮ้ย ขอ triple kill ดิ โอ้โห triple kill กู โอ้โคตร slow อ่ะ โหแล้วกูโดนโดนแช่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Been defeated. Onslaught.
ผมละงงกับ skill อาเซนก้าวะแบบ skill ที่มันชิ่งอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วเราโดนแช่แข็งอะครับ
เต้นรำกัน
เฮ้ย มาดิ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย มาหนึ่งเอ้ย เออโอ้โหไม่เก็บดอกผิดว่ะ เฮ้ย โอ้โห กูไม่ได้ออกของตังสองพันห้า เฮียเลือดก็ต่อให้ ของก็ต่อให้ไม่ออกให้อีกนะครับ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ระดับ pro player นี่ทำไม่ได้นะครับแบบเนี้ย ผมไม่ได้ set item ไว้ไง คือมันต้องกดซื้ออ่ะ มันถึงจะ มันถึงจะขึ้นให้ซื้อล่วงหน้านะครับ โอ้ยแต่จังหวะนั้นผมสุดจริง เลือดก็เลือดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมลำรับสามตัว เชี่ย ถ้าผมออกดาบฟ้าผมน่าจะไม่ตายแบบเมื่อกี้น่าจะลำสวนได้ได้หมดอ่ะ เก็บดอกว่าวได้ไง เดินเก็บดอกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม ฟลอเรนติโน หรือว่า skin นี้มันลำยากจริงวะ แปลกๆนะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
แต่จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวครับ มันอยู่ที่จังหวะการกดของเรามากกว่านะ ฟอร์เรนอะ คือถ้าถ้าจังหวะการกดจริงๆอะมันไม่ได้ต่างกันเลยเว้ย มันเหมือนกัน เดี๋ยวผมทำให้ดู
Enemy has been defeated.
เฮ้ย สวยละ ulti ว่าวก็วิ่งดิครับ รออะไร <laughs> กูจะอยู่ทำไมอะ ซีซีมันโคตรเยอะ ulti ว่าวนี่รีบถอยได้เลยนะครับ เข้าไปกูโดนยิงฟรีแน่ โอ้ยเทลมันเจ็บว่ะเฮ้ยหูยเทลมันเจ็บจริงนะ มันซ้อนกันสามสี่ตัว อาเซนก้านะผมผีทะเลทราย เดี๋ยวรอ ulti กูมาแป๊บหนึ่ง รอบนี้กูไม่พลาด ulti เข้าหัว หัวแตก ไม่เป็นไรครับ ได้มาหนึ่งตัวก็ยังดีนะ จังหวะการกดอ่ะมันเหมือนกันเลยทุก skin แต่ว่า สิ่งที่มันทำให้ดูเหมือน skin อันนี้ลำเร็ว อันนี้ลำช้า เพราะว่าเป็นเพราะเอฟเฟกต์หรือว่า เอ่อตัวตัวของ skin มันอ่ะมันมันดูต่างกันเฉยๆ นะครับ จังหวะการพุ่งอะไรเงี้ย ความเร็วในการลำมันก็เท่ากันหมดอะครับ แต่ว่า มันมันเป็นเพราะเอฟเฟกต์ของ skin นั้นๆน่ะที่มันทำให้ดูเหมือนมันดูเร็วมันดูช้าครับ รับเลนก่อนแล้วกันนะ แต่ผมชอบ skin นี้ตรงที่มันแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮียใครวะตรงนี้วะ เอ้า มันเท่อะอืม skin เนี้ยมันเป็นปีกมังกรไง เวลาลำอ่ะสังเกตดีๆนะครับเว้ย เอาติดคือ เรียบร้อยดีครับอย่างนี้เอ้ย มาดิไล่สุดขอบจักรวาล ล่าสุดขอบจอ เยดเคพี่แกมีจุกด้วย หนีได้หนีไป หนี <laughs> ได้มึงหนีไป บนก็มาล่างก็มา มีทางเดียวอ่ะมันต้องโยกขึ้นขึ้นข้างบนอ่ะเฉียงข้างบนอ่ะมันถึงจะรอด หวัดดีจ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มึงผิวกันเกิน feel เหมือนไล่นาคอสอ่ะเจอแพนด้าเนี่ย ก็อย่าไปไล่มาเลยครับ เสียเวลา เอาเวลาไปฟาร์มเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีจังสักจังหวะหนึ่งที่มันฝืนสู้เราอะไอ้พวกตัวพิวๆอะ เฮ้ย ไม่อยากคิดสภาพเลยถ้ากูไม่ออกรองเท้ากันซีซีเนี่ยน่าจะโดนแช่เป็นชั่วโมงอะ กลับบ้านแป๊บ ทีมผมมาวะ รอเข้าแบบทีเผลอเฮ้ย โอ้โห จะไปไหนจ๊ะ เนี่ยครับถ้าติไม่โดนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โคตรสโลว์อ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่า ulti ว่าวนะครับ แต่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะ ulti ว่าวนะมันว่าวเองนะครับ ชีวิตติดว่าวเฮ้ย โอ้โหเอนโซตัวโกงไอ้เหี้ยใครปล่อยมันหลุดมาวะ กูรับอยู่เพื่อนกูรับอยู่อย่าไปกลัว เพื่อนกันไม่ทิ้งกันนะครับสวย เอาไอผีมันหลงฝูงว่ะ ดึงมาดิ สวย assist รัวๆนะครับ มีเอนโซนี่แบบผมเล่นง่ายเลยรอจังหวะเอนโซอ่ะเกี่ยวมาให้แล้วค่อยเล่นนะครับ ถ้าเอาชัวร์นะ เนี่ยชอบมันติว่าวได้เฮ้ย ตูเลนกู กูแก้แค้นให้เพื่อน มาคอแตก แตกสองขาป้อมอีปอด
ศัตรูเลย
หูยโคตรผิวอะครับ skin นี้ใครบอกลำยากวะ คือถ้าดูด้วยสายตาเปล่าเนี่ยอาจจะคิดว่ามันรำยากนะแต่จริงมันไม่ได้ยากนะครับ ต้องต้องต้องใช้แว่นพิเศษในการดูนะครับ สายตาเปล่าเนี่ยอาจจะดูไม่ทันนะว่ามันไวเกิน skin เนี้ยอืมนะฮะ <coughs> คือกูชอบทำคลิปหลอกเด็กไงเดี๋ยวนี้เด็กๆแม่งก็โตกันหมดแล้วมันน่าจะไม่เชื่อกูแล้วนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้าน
น่าจะเลิกดูช่องกูกันหมดแล้วแหละ ช่องหลักโดนแบนด้วยไง บินมาแล้ว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
แสน sub follower ชีวิตไม่รู้เป็นอะไรนะโอ้กูท้อจัดอะแสน
พุ่มไม้ด้วย
sub ก็บิน เพจกูก็โดนแฮ็ก มีอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้ไหมชีวิตอะ
ท่านช่าง ไม่ค่อย
เรามังกรแก้เซ็งก่อนดิ ต้องได้นะห้ามพลาด Dark Slayer โอ้โหเมื่อกี้เหมือนนาคอสมันจะเข้ามาร้านนะ มันเข้ามาเนี่ยมันโดนผมปาดอกใส่หัว แต่แบบเราจะประมาทไม่ได้นะ จังหวะที่เราเอา Dark แบบเนี้ย พยายามเช็คทุกพุ่มอะที่คิดว่ามันจะอยู่ พุ่มไหนที่เราคิดว่ามันจะไม่อยู่มันอาจจะอยู่ก็ได้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เช็คทุกพุ่มนะครับอย่าประมาท
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Dark Slayer นี่ถ้ามันล้าได้พลิกเกมได้เหมือนกันนะครับ นานๆทีจะ solo rank เจอทีมดีๆนะครับโอ้ยโคตรเอ้ย ulti เข้าหัว นี่รอบนี้กู ulti ไม่พลาดละ มาเด็หัวแตก
Enemy has been
ว้าวยาฮ
double kill.
ู นี่ครับ teamfight ถ้าแปะ ulti โดนแล้วก็เล่นได้สบายนะครับ ขอดิเพื่อน เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ด้าน้อยคอยรักหัวแตก
An enemy has been defeated.
โหน่าจะ จบเลยนะครับ แล้วก็ยืนเท่ๆนะครับผมรอรับดาว ขายของทิ้ง จี จี ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Florentino skin ฟ้านะครับ อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ช่วงนี้ผมก็ดาววนนะครับ กด solo rank ดาวที่สามสิบเจ็ดได้ content พอดีไง จริงกูควรขึ้นซูตั้งนานแล้ว ไม่ได้เล่นไงช่วงสงกรานต์นะครับ มัวแต่ไปปะแป้งสาวอยู่ หูย damage ผมหนึ่งแสนเยอะสุดในทีมนะครับ ลำสุดหยุดบ่อ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมด้วยนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจหลักหรือว่าเพจใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานะผม baswinX ทู นะครับก็ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมก็จะลงคลิปทางนั้นด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน